กฎหมายไทยแล้วกันนะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราเศร้ามากๆ เหมือนคนที่เป็นผู้บริโภคต้องดูแลตัวเอง เพราะกฎหมายมันค่อนข้างที่จะ support คนที่ผิดด้วยเจตนาอย่างไม่น่าเชื่อ
บางทีไปเห็นบางบางคนนะ built-in ช่างต้องทิ้งโอ้โห
โห สมมติว่าอยากไปดีลเองจ้างกระแตบอกว่าทำบ้านหลังเนี้ยเท่าไหร่กระแตบอกว่าคิด สามหมื่น บาทแก้ไข หก ครั้งอุ้ยถูกกว่าบริษัทอ่ะเริ่มทำสุดท้ายคือกระแตขึ้นแค่โครงแล้วส่งให้ผู้บริโภคฟ้องอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่การฉ้อโกง กฎหมายนะวันที่ผมโดนนะเขาบอกว่าการฉ้อโกงคือกระแตไม่ส่งอะไรให้เลยการส่งไฟล์แบบนี้มาก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่ดีนี่คือเจตนาแต่เขาก็บอกว่าอันนี้คือผิดสัญญา ไม่ใช่ฉ้อโกงเข้ากฎหมายแพ่งแทนที่จะเป็นอาญา ความหมายคือต้องหาจ้างทนายแต่งตั้งเพื่อฟ้องกระแตแต่กว่าจะฟ้องได้ต้องสืบทรัพย์อีกว่ามีเงินคืน สามหมื่น นั้นไหมถ้าไม่มีเงินคืน สามหมื่น ต้องไปสืบทรัพย์เองต้องไปหาเองว่ากระแตมีบ้านที่เป็นชื่อของตัวเองไหม
หมายถึงตัวเราไป
มีรถที่เป็นชื่อเราต้องไปเอง ไม่งั้นคนจะโดนโกงกันเยอะแยะขนาดนั้นหรอโชคดีไม่ดีหาเจอส่งฟ้องอาจจะได้เงินคืนแต่ต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะถึงวันนั้น บ้านไม่ต้องทำแล้วมั้งตอนนี้เป็นประเทศที่เราต้องดูแลตัวเองมากๆเลย